ครับสวัสดียามแรงฮะ กับทีมงาน
บวชเอาพนักงานใหม่เอา
ครับ บรรยากาศ
กระจกอันนี้ดิ ก็เแบบ
โลสู้สั่น ครับบรรยากาศแถวแหลมฉบังครับ เลิกการเลิกงานกันฮะนี่ฮะรถติดเป็นพันละวันเลยครับพี่น้อง
กลางเลย
บรรยากาศ ยามแรงเนาะ ยางหาซื้อแนวกินครับ
ใจ
รถสัญจรมากเลยนะฮะวันนี้ ครับทักทายกันตอนเย็นนะฮะ ถนน วุ่นวันวุ่นวันครับ ก็จะจอดนอนกันอยู่นี่ฮะ ยังไม่มีงานเนาะ ยามแรกครับรถหลายเสียเหลือเกินนะฮะทีมงาน กด พิกัดแหลมฉบังครับผม
การเข้า ไปกินหลับกินแก่นี่ตามบ้านบอกกินตามบ้านเนี่ย
ครับ ก็หาแนวกินแรกฮะ คือสับเกียร์ผิดเกียร์ถึง <laughs> อาการเป็นยังไง โอ้รถหลายเสียเหลือเกินฮะ ห้าโมงแล้ว ท่าเรือครับ บรรยากาศ
มาอยู่เดี๋ยว ก่อนจะมา
นะฮะ อีกหนึ่งอาชีพหม่องสัญจรนะฮะ เอ่อหลายๆอาชีพเนาะมาโฮมมาตุ่มอยู่นี่เนาะ สมัยตะกี้ผมก็ไปจอดนอนอ่านะฮะแถวนั้นนะครับบ้านโค้งเนาะจอดรองานสมัยปีห้าสี่แลนด์ ก่อนละคิดถึงความเก่าความหลังคือกันครับเห็นรถตู้คอนเทนเนอร์เนาะ วุ่นวันวุ่นวันกันเลยครับเออทีเดียวเชียวเลย หลายครับหลากหลาย ฮะครับ ครับ ครับ ทักทายยามแลงกันนะครับเนาะ บอกว่าอาหารน่ากินครับ